ผมก็ไปที่ลาว เมืองเชียงฮ่อนเชียงลม ไปอยู่แอคชุด แอคชั่นทีม มันเป็นแอ่งกระทะ แล้วก็ไอ้แมวมันดักรอเราอยู่ เป็นฝูงเลย ปืนพร้อม พี่สนานเดินต่อไปเจอคราวนี้มันก็เข้าทางมันแล้วก็รัวเลยไง พอปะทะกันเสร็จ แล้วก็แยกย้ายกันไป ระหว่างเดินไปไอ้แมวก็สะกดรอยดูอยู่ห่างๆ ผมก็เอากับระเบิดแบบเหยียบอ่ะ มันมีขอนไม้อยู่ใหญ่ พี่เขาข้ามไปแล้ว ผมก็ถอยกลับมา เดี๋ยวกูกะจะเก็บมึง ถ้ามึงตามกูมา แล้วก็กับจ่าสมปองรอยี่สิบเอ็ดด้วยกันบอกเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้กันคอยดักถ้ามึงมาเหยียบปุ๊บระเบิดแล้วกูจะยิงซ้ำทั้งฝูงเลย สองคน จ่าสมปองแกบอกโอ้โหแกก็มองผมแบบตาเหลือกๆเล่นอย่างนี้เลยนาย
วันนี้พบกับวีรกรรมของนักรบนิรนาม สามสามสาม ชุดแอคชั่นทีม ในสงครามลับประเทศลาว พลโทวินัย รอดวินิจ นักรบเหรียญรามาลา ในสมรภูมิช่องช้าง
ท่านจบเตรียมทหารรุ่นไหนครับผม
เตรียมทหารรุ่นหกรุ่นหกหมายความว่าเข้าปีสองพันห้าร้อยหก
หลังจากนั้นชีวิตรับราชการของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ชีวิตรับราชการของผมครั้งแรกเนี่ยไป รอ รอยี่สิบเอ็ดพันหนึ่งที่ชลบุรีฐานเสือพระราชินีต่อมาเป็นค่ายสิริกิติ์ไงฮะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็วันหนึ่งก็จะไปเวียดนามตอนนี้จ่าคนหนึ่งบอกว่าผู้หมวดเนี่ยเป็นจปรถ้าสมัครไปเวียดนามเนี่ยได้แน่เลยแต่ผมเป็นจ่าผมอยากได้นายทหารถ้าผมไปรบที่เวียดนามเนี่ยเขาจะให้จ่าเนี่ย ได้เป็นนายทหารอ่ะถูกไหมไอเราเขาเขาพูดตรงๆอย่างเงี้ย เราบอกเอาเลยงั้นผมให้คุณผมไม่สมัครผมถอนใบสมัครออกและแกก็ไปเวียดนามตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสองพอแกไปปุ๊บประมาณ สามสี่ เดือนมั้งแกก็ได้พัก แกก็กลับไป พอกลับไปที่รอยี่สิบเอ็ดที่ชลบุรีก็เห็นกันพักประมาณสิบวันแกก็กลับแบบนั้นถูกไหมฮะได้กลับกลับไป ก็ไปถูกกับระเบิดรถถัง ตัวขาดสองท่อน ผมยังจำไอ้เหตุการณ์แบบนี้ได้เลยนะ และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ไป ที่ลาว ที่ เมืองเชียงฮ่อนเชียงลม พอไปเมืองเชียงฮ่อนเชียงลมนั้นนะก็เจอรุ่นพี่หลายชุด แต่ละคนก็เป็นหัวหน้าทีมทั้งนั้นนะไปอยู่ชุด แอคชั่นทีม คือชุดสิบสองคนชุดสิบสองคนคือมีไทยสี่ครูไทยสี่มีผบชุดคือนายทหาร รองก็เป็นพวกจ่าในสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นายหมอคือมาจากเสนารักษ์แล้วก็นายสายก็คือมาจากสื่อสารคอยส่งสื่อสารเมื่อก่อนนั้นมันไม่มันไม่ได้ส่งทันสมัยแบบนี้มันต้องใช้แบบกดอะก็ตัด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 เพื่อส่งข่าวอะไรเงี้ยถึงจะไปไกลได้ เนี่ยสมัยนู้นนะนะไปปุ๊บที่เมืองเชียงฮ่อนเชียงลมพอไปเมืองเชียงฮ่อนเชียงลมนั้นนะก็เจอรุ่นพี่หลายชุดแต่ละคนก็เป็นหัวหน้าทีมทั้งนั้นนะ
มีการปะทะรุนแรงไหมครับ
มีมีปะทะครับไปเข้าตีที่บ้านกองแดงซึ่ง พันโทสมบูรณ์ชัยหมกเนี่ยเคยได้ยินชื่อไหมโอ้ยอธิบายบ้านกองแดงเธอยาวถ้าเป็นนักเขียนน่ะท่านผมก็ช่างเขียนจัง แต่ผมเขียนไม่เป็น ผมไม่อยากเขียนไม่อยากเล่าไม่อยากอะไรเงี้ย
ท่านอยู่ชุดเดียวกับท่านพันโทสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
เออ มันมีอยู่สี่ชุด เขามีชุดพี่สนั่นชุดหนึ่งพี่สนั่นมะเริงสิทธิ์ตอนนั้นร้อยร้อยตรีเหมือนกัน พี่นิพนธ์ชุดหนึ่งร้อยตรีนิพนธ์พาลนิตผมชุดหนึ่งแล้วก็สลาวุธนาที ยนจันนาทีชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งก็มีลูกน้องสิบสองคนแต่ละคนละสิบสอง สิบสอง สิบสองเขาเรียกว่าชุด แอคชั่นทีม เราก็บุกกันไปอะนะพอบุกกันไปปุ๊บปรากฏว่าผมเห็นบ้าน บ้านก็ยังอยู่ พี่สนั่นแกก็บอกว่าเฮ้ยไอ้นายอยู่ตรงนี้ ดูดูบ้านตรงนี้พี่จะเข้าไปข้างในไปที่โรงเรียนรู้ว่ามันอยู่มีข้างในอีกเข้าไปมันก็เป็นโรงเรียนก็ไม่มีอะไร ไม่มีแกไม่มีอะไรแกก็กลับมาผมก็ยังคุมเชิงอยู่ตรงเนินเนินบ้านกองแดงพอคุมเชิงปุ๊บแกเข้ามาถึงโดดเข้าเผาเลยนะตอนนี้ผมก็มองไอ้ลูกน้องแมวมันก็บอกผมก่อนที่แกจะวิ่งเข้ามากลับมากลับมามาเผาอ่ะแล้วก็เดินทางต่อพอเดินทางผมก่อนที่จะเดินทางเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยมันมีเนินอยู่เนิน มันเป็นแอ่งกระทะแล้วก็ไอ้แมวมันดักรอเราอยู่เป็นฝูงเลยปืนพร้อมพี่สนั่น เดินต่อไปเจอคราวนี้มันก็เข้าทางมันแล้วก็รัวเลยไงรู้สึกว่าลูกน้องก็เจ็บนิดหน่อยคนหนึ่งพอปะทะกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปพอแยกย้ายกันไปตอนนี้หัวหน้าคูณก็รายงานตลอดว่าเราปะทะเนี่ยก็เดินระหว่างเดินไปไอ้แมวก็สะกดรอยดูอยู่ห่างๆผมก็เอากับระเบิดแบบเหยียบอ่ะมันมีขอนไม้อยู่ใหญ่ พี่เขาข้ามไปแล้วผมก็ถอยกลับมาเดี๋ยวกูกะจะเก็บมึงถ้ามึงตามกูมาแล้วก็กับจ่าสมปองรอยี่สิบเอ็ดด้วยกันบอกเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้กัน คอยดักถ้ามึงมาเหยียบปุ๊บระเบิดแล้วกูจะยิงซ้ำทั้งฝูงเลย สองคน จ่าสมปองแกบอกโอ้ยแกก็มองผมแบบตาเหลือกๆเล่นอย่างนี้เลยนาย ก็สองคนน่ะกับเขามาอีกฝูงหนึ่งอ่ะ แล้วเพียงแค่ว่ามีกับระเบิดวางอยู่ใกล้ขอนไม้ แค่ก็มองหน้าพอตอนหลังผมคิดได้เออไอหาเรื่องอะไรจะเอาลูกน้องมาเสี่ยงวะก็เลยอ่ะไม่เอาไม่เอาก็แค่วางกับระเบิดแล้วก็ เดินกลับตามเข้าไปส่วนใหญ่ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียง ว่ามันระเบิดตูมก็คงจะต้องมีใครเป็นอะไรแล้วมีอยู่คราวหนึ่งก็พี่สนั่นมะเริงสิทธิ์ร้อยตรีเหมือนกันก็ อยู่ในชุดทีมเดียวกัน รบไปด้วยกันแล้ววันหนึ่งเนี่ย พี่สนั่นแกก็ คนชอบหาความรู้อะแกก็เฮ้ย ไปทำฝึกหัด ประกอบไอ้วัตถุระเบิดดินซีโฟใส่ไปในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ตะปูเนี่ยนะใหญ่ๆเนี่ยนะตัด ใส่ไปในกระบอกไม้ไผ่สองบ้อง แล้วก็ระเบิดขว้างเนี่ย เอาถอดสลักออกแล้วเอาสายระเบิดสีขาวอ่ะ พันถอดสลักออกอีกสองก้อนแล้วแกประกอบไฟฟ้า ความที่แกก็เป็นร้อยตรีเนาะ ก็ผิดพลาดประกอบผิด ไอ้ที่นั่งเราทำเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นสนามหญ้าเรียบๆเนี่ยไม่มีกำบังเลยไม่มีอะไรกำบังเลย นั่งกันอยู่สี่คน ปรากฏว่าระเบิดดังสนั่นเลย ไปได้ยินไปถึงถึงค่ายเชียงฮ่อนเชียงลมเนี่ยประมาณห้ากิโลแผ่นดินสะเทือนเลย เรานั่งกันอยู่เนี่ยห่างจากไอ้เนี่ยนะประมาณสองศอก สองศอกสามศอกเองทั้งกลุ่มเลยสามสี่คน ระเบิดสนั่นเปรี้ยง พี่สนั่นกับพี่นิพนธ์ ก็หมอบ ผมก็นึกในใจว่าหมอบทำไมวะก็มันระเบิดไปแล้วผมก็ยังนั่งคุกเข่าอยู่อะนั่งเอ๊ะหมอบทำไมอ้าวลืมลืมไปมันเหลืออีกบ้องนึงเหลือเหลืออีกกระบอกนึงอะ มันก็ระเบิดอีกตูมอีก ไม่มีเท่ากับแมลงวันข่วน ผมพูดตรงนะมันก็ไม่ใช่ว่า จะเก่งอย่างเดียวนะมันก็มีของดีด้วย เป็นงากำจัดงากำจัดคืออะไร มันเป็นงาช้างตกมัน ที่เวลามันเกิดอะไรคลุ้มคลั่งอ่ะ แล้วมัน แทงต้นไม้อ่ะหักแล้วมันสะบัดไง มันมีกำลังสะบัดแล้วมันก็เลยหักคานี่แหละตัวนี้ของดีที่สุดในโลก เป็นของพญาช้างสารเนี่ยพญาเจ้าป่า ผมก็ได้ติดตัวมาตั้งแต่นั้นมาแล้ว พวกพงพวกปืนเนี่ยนะมันมันคุ้มครองไปหมดอ่ะทั้งตัวเองและลูกน้องจะเป็นเพราะอันนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่ เมืองเชียงฮ่อนเชียงลม และมีอยู่คราวหนึ่งก็ผมก็เป็นนายทหารคนเดียวชอบไปวัดไปวัดก็มีเจอหลวงพ่ออยู่องค์ในวัดนั้นเป็นวัดที่เชียงฮ่อนเชียงลม ในเจดีย์ใหญ่กลางมีเจดีย์ใหญ่กลางป่าอยู่ผมก็ทำบุญกับท่านเรื่อยอ่ะแล้วก็มีพระเชียงแสนเนี่ยติดอยู่ที่ข้างฝา และในพระอบเนี่ยมีของสามสิ่งมีหนึ่ง งากำจัดงากำจัดคืองาช้างตกมันในพระอบแล้วก็มีคดหินและมีขอยแหงหิน ท่านบอกว่าของเนี้ยเป็นของโบราณโบราณแล้วผมก็ทำบุญกับท่านตลอดท่านก็นึกยังไงไม่รู้ท่านให้ผมพอให้ผมไอ้ไอ้ขอยแคงหินอันเนี้ย ท่านเคยให้ลูกศิษย์ไปคนหนึ่งแล้วมันไปเป็นโจรปืนยิงก็ไม่เข้าอะไรก็ไม่ได้ท่านอยู่ดีมาให้ผมผมก็เพิ่งรู้ตอนหลังว่าเออคนลาวนั่นนะ บางทีท่านก็มีน้ำใจ มีน้ำใจดีนะ อยู่ๆดีท่านยกให้ผม หมดเลยทั้งสามชิ้นอันเนี้ยคุ้มครองเลย ได้ติดตัวมาตั้งแต่ท่านมาแล้ว พวกพงพวกปืนเนี่ยนะมันมันคุ้มครองไปหมดอ่ะทั้งตัวเองและลูกน้องจะเป็นเพราะอันนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ